แถมเลขทูบให้นะคะนะจ๊ะต่อไปจะที่รักขา ต่อไปจ้ะ ชุดที่สามสุดปัง พี่ทองดีสบายดีสปปลาวจ้า ต่อไปจ้ะที่รักขา ชุดที่สามเลขแรกค่ะแปดเก้าระวังกระดกเป็นแปดหกค่ะอาจารย์ขา แปดเก้าระวังกระดกเป็นแปดหก หนึ่งห้า หนึ่งห้า และ สองห้า สองห้าชุดที่สามนะจ๊ะ พี่ทองดีบอกพี่ทองดีบอกว่ายิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดีขอบคุณมากเลยจ้ะพี่จ๋า นะคะช่วงนี้พี่ๆออกไหนรักษาสุขภาพนิดนึงนะคะใส่แมสนะคะ ถ้าใครถ้าใครยังพอแบบว่าไม่ลุงลังคิดว่าสีเงินรหัสวอแหวนสิบสองค่ะ จากห้าร้อยเก้าสิบเก้าให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นรุ่นติดเพชรสังเคราะห์นะคะ เป็นงานสวยวงหนานะที่รักนะวงหนานะคะ free size ใส่ได้นิ้วนางนิ้วก้อยใครนิ้วเรียวมากๆเลยจะใส่ได้ถึงนิ้วชี้นะคะที่รักนะคะแหวนแห่งชัยชนะและความสำเร็จค่ะ นะคะ นะถ้าเกิดว่าใครมีแฟนผู้ชายอยากให้ไม่ระหองระแหงกันเราซื้อสีทองไปแล้วเนาะเราซื้อให้ผู้ชายเป็นสีเงินเขาก็จะใส่ได้ง่ายขึ้นค่ะนะ นะ จะซื้อให้แฟนนะนะคะ จ้ะ พี่เขาบอกเขาได้มาแล้วหนึ่งห้านะจ๊ะเลขเน้นเลขแรกตัวแดงเลขแรกค่ะหนึ่งห้าหนึ่งห้า ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหมคะหนึ่งห้า หนึ่งห้าค่ะที่รักขา หนึ่งห้า ตัวที่สองค่ะ ที่อาจารย์แค่เน้นให้คือสองห้าค่ะที่รัก สองห้า หนึ่งห้าและสองห้าค่ะ คุณคิมคุณคิมทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่ให้น้องแอดมินดูแลให้นะคะพี่จ๋า นะคะหนึ่งห้าระวังกระดกเป็นเอาขอโทษค่ะหนึ่งห้าและสองห้าค่ะที่เน้นให้ตัวแดงนะคะ ซื้อแต่ตัวแดงนะคะ ซื้อเลขในวงเล็บคือเลขรองค่ะ เลขหลักคือเลขที่อยู่นอกวงเล็บอย่างสมมติสี่หกระวังกระดกเป็นสี่เก้าเนี่ย ฮะแนะนำว่าถ้าเกิดหาซื้อ lottery ให้หาสี่หกหกสี่ก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆถึงจะซื้อสี่เก้าเก้าสี่นะคะนะ ที่เน้นให้คือหนึ่งห้าและสองห้าค่ะชุดที่สามค่ะ ปังนะคะ ชุดที่สี่แหละจ้าอาจารย์ชุดสุดท้ายแล้วจะได้ปล่อยพี่ๆเข้านอนแล้วนะคะ ใครรอ งานงานทองคนนิ่งพรุ่งนี้นะที่รักนะคะ งานทองคนนิ่งพรุ่งนี้นะที่รักนะคะ
เลขได้อะไรนะครับศูนย์สอง
ศูนย์สองอาจารย์น่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะ จริงๆตอนที่ยังไม่มีน้องชาชาเนี่ยไฟหน้าก็พอสู้ได้นะที่รัก อ่าสมมุติว่าขับรถตอนคืนเปิดมาไฟหน้าก็ยังพอได้ไงนะ <laughs> ตั้งแต่มีลูกอะ ไฟหน้ามันน้อยลงอะที่รัก <laughs> พูดแล้วโขนอะ <laughs> นะศูนย์สองสุดปัง ศูนย์สองสุดปัง ศูนย์สองสุดปังมีแฟนเพจถามว่า งวดนี้ชอบชุดไหนนะคะ พรุ่งนี้มาเอาเลขชอบกับเลขเด่นได้ไหม พรุ่งนี้ที่รักมาเอาเลขชุดที่ชอบกับเลขเด่นเดี๋ยวชุดที่ที่ชอบจะให้เหลือแค่สี่หาง ชุดสองตัวนะจะให้เหลือแค่สี่หาง แล้วก็เลขเด่น จะให้แค่สองเลขนะเลขเด่นจะให้แค่สองเลขนะคะพรุ่งนี้นะคะนะอ่ะต่อจะที่รักขา ได้ยัง
หมายถึงชุดทั้งหมดสี่ชุดนี้จะตัดให้เหลือแค่สี่สี่สี่หาง
ใช่ทั้งหมดทั้งหมดสิบสองตัวเนี่ยจะตัดให้เหลือแค่แค่สี่สี่หางเท่านั้นค่ะอาจารย์ จ้ะ ดีไหม ก็ดีสิจ๊ะพี่จ๋า
ดี ก็ดีสิคะ
ก็ดีสิคะนะก็ดีสิจ๊ะพี่จ๋านะศูนย์สองนะคะศูนย์สองสุดปังอาจารย์สวยทุกวันเลย <laughs> ที่รักตอนแรกนะอยากเป็นสาวเกาหลีจะไปเหล่าคางเหล่ากามตรงนี้นะคะ พอไปเรียนโง่เฮงมาเลิกคิดเลยนะคะ ช่วงเด็กช่วงวัยกลางคนช่วงบั้นปลายชีวิต เนี่ยตั้งแต่ปากเนี่ยถึงคางเนี่ยถ้ามีตำตำหนิ ถ้าหน้าใครมีกรามตรงนี้นิดนึงนะมีคมเหลี่ยมมีกรามเนี่ย บั้นปลายชีวิตจะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ช่วงนี้ฉีดโบท็อกเอานะแต่ว่าคิดถึงคุณหมอใจจะขาดแต่ไม่กล้าไปคลินิกนะคะ ปล่อยให้มันใหญ่อย่างนี้แล้วนะคะ
ขา
<laughs> เดี๋ยวบั้นปลายชีวิตเดี๋ยวเดี๋ยวโง่เฮงไม่ได้
วันนี้มีคน วันนี้มีคน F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  อย่ามายมเลยนะมายมเหลือ
มะยมยังเหลือใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ได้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 เดี๋ยวหนูประชาสัมพันธ์ให้ค่ะนะศูนย์สองศูนย์สอง ต่อไปค่ะทันเนาะทันเนาะเลขต่อไปค่ะ เอาละนะ หก เจ็ด หกเจ็ดสุดปังระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดเด้อที่รักเด้อพิมพ์ให้อาจารย์แค่หน่อยจ้ะ หกเจ็ดสุดปังระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดจ้ะ แต่จริงๆหนูชอบขายของกินนะคะอาจารย์ อาจารย์รู้ไหมทำไมหนูชอบขายของกิน
หนูจะกินด้วย
<laughs> ทันไหมจ๊ะที่รักยังทันอาจารย์แค่อยู่เนาะ หวยตัวสุดท้ายค่ะ เจ็ด แปด เจ็ด แปดค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แค่เน้นได้เลยนะที่รักนะ รหัสโรตีกรอบรอเรือเลขหนึ่งจ้ะโรตีกรอบรอเรือเลขหนึ่งจ้ะที่รักค่ะ อันนี้เจ้าของแห้งและแทะไปแล้วอันนี้จะ รีดน้ำมันแห้งนะที่เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์แค่ดูเนาะ
ที่เห็นที่เห็นเยิ้มๆนี่คือน้ำ
ที่เห็นเยิ้มๆนี่คือน้ำเชื่อมนะน้ำเชื่อมแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูในรูที่รักดูในรูเนี่ยเห็นไหมไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันไม่มีในรูไม่มีค้างน้ำมันนะที่รักนะ
กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
แฟนเพจบอกสิบห้าเม็ดแล้วค่ะอาจารย์ <laughs> แฟนเพจนั่งนับเม็ดที่หนูกินอยู่อาจารย์ <laughs> ใครก็น่ารักจังเลยอ่ะ สิบห้าเม็ดไปแล้วอาจารย์ว่างั้น <laughs> อาจารย์แค่รอ รอของจะมาทำโปรโมชั่นปีใหม่ให้พี่ๆตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาได้กี่อย่าง เจ็ดแปด เจ็ดแปดสุดปังค่ะที่รักค่ะเดี๋ยวเน้นให้เลยนะคะ ดีใจจังแฟนเพจนับให้ด้วยนะกินไปกี่เม็ดแล้ว <laughs> น่ารัก มาจ้ะมาจ้ะ อาจารย์ชัดหนูให้อาจารย์ชัดเลือกหนึ่งเลขถ้าไม่ใช่เดี๋ยวหนูจะบอกค่ะ แต่ถ้าใช่แล้วหนูจะไม่บอกค่ะอาจารย์ <laughs> ดูสิอาจารย์ชัดชอบเลขไหนนะคะ โรตีอร่อยมากที่รัก แช่เย็นดูนะ ว่ากินธรรมดาแกะกล่องกินธรรมดาเนี่ยว่าอร่อยแล้วแช่เย็นแล้วมันมันสุดอะ อธิบายไม่ถูกค่ะ มันเป็น มันเป็นอารมณ์ความฟินของการกินที่แบบอืมอย่างเงี้ย <laughs> สบู่สีส้มรหัสชอช้างเลขหนึ่งที่รัก สบู่สีส้มรหัสชอช้างเลขหนึ่ง สีส้มรหัสชอช้างเลขหนึ่งค่ะที่รักค่ะ เจ้าของโรงงานขายเจ็ดสิบห้าอาจารย์เคไม่ได้ขายเจ็ดสิบห้าค่ะอาจารย์เคขายสี่สิบบาท ขอเข้ามานะจ๊ะ พี่ๆคงได้ยินว่าอาจารย์นี่เก่งจังเลย เจ้าของโรงงานขายเจ็ดสิบบาทอาจารย์มาขายสี่สิบบาทได้โอ้ขอเข้ามาค่ะที่รัก <laughs> นะ ทำอะไรนะคะทำราคาเขาเสียจนเดี๋ยวนี้เขายกให้เป็นเป็น ผู้จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวแล้วละมั้งคะที่รัก <laughs> นะหนึ่งก้อนเนี่ยอันนี้อาจารย์เคหยิบไปหยิบมาเล็บอาจารย์เคคมนะ รหัสคือชอช้างเลขหนึ่งก้อนหนึ่งเก้าสิบกรัมนะก้อนหนึ่งเกือบขีดนะคะ กรอบอร่อยขอบพระคุณมากค่ะนะคะใครอยากได้ค่ะสบู่สบู่ไม่กรอบไม่อร่อยนะคะแต่ใช้ดีมากนะคะนะ <laughs> โรตีกรอบอร่อยค่ะเราเรือเลขหนึ่งสบู่รหัสชอช้างเลขหนึ่งค่ะสบู่ชอช้างเลขหนึ่งนะที่รักนะคะ นะคะ ทันไหม
อาจจะเห็น
ทันไหมจ๊ะ
อาจจะเห็นตัวนี้นะอาจารย์หรือยัง
จ๊ะ
เห็นตัวนี้นะอาจารย์ชัดยัง
หนูเห็นแล้วหนูนึกแล้วอาจารย์จะต้องเน้นตัวเนี้ย <laughs> หนูถึงกล้าเชียร์อาจารย์เน้นน่ะนะคะชอช้างเลขหนึ่งก็ละสี่สิบบาทแถมเลขทูบค่ะที่รัก นะตัวที่สองที่อาจารย์เคเน้นให้ค่ะที่รักค่ะ ขอ เวลาสองนาทีอาจารย์เน้นศูนย์สองให้หนูหน่อยจ้ะ ศูนย์สอง ศูนย์สองแน่ แต่ก่อนนี้จะมีนี่ด้วยนะรางวัลเลขท้ายสองตัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ รางวัลเลขท้ายสองตัวประจำวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นะ ให้ด้วยนะคะเอ๊ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว ประจำวันนั้นวันนี้นะคะใช่ค่ะสบู่ใช้ดีมากสบู่ใช้ดีค่ะอ๋อลืมโฆษณาเลยนะคะ ด้วยความที่ขายจนติดตลาดไปแล้วหรือแอดมินข้างหลังข้างหลังบ้านให้หน่อยจ้ะว่ารหัสเนี้ยมันไม่ดูดน้องช่วย เอฟ เพิ่มให้พี่หน่อยได้ไหมแล้วก็รวมยอดให้พี่ด้วยนะคะนะ น้ำพริกอร่อยมากโหพี่อารีขอบพระคุณมากๆค่ะ รหัสพอพานสี่ศูนย์เด้อพอพานสี่สิบอร่อยมาก กินแล้วจะหลงรักบอกอุ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้นะคะ ดูหน้าตาอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดก็น่าจะรู้นะคะนะ อาจารย์เคเนี่ยมัดใจด้วยเสน่ห์ปลายจวักอย่างนี้เลยนะ <laughs> นะ ลายสร้อยที่คอโหที่คอนี่ราคาค่อนข้างสูงอยู่ค่ะที่รัก ไม่แน่ใจว่าที่ออฟฟิศมี